รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้มาแล้วครับนั่นน่ะ เปิดกล้องบ่ทันเลยครับผม โอ้หลุด อิหยัง เอา มาแล้วครับนั่นน่ะ มาแล้วครับผม อือ ปลานิลใส่บิ๊กเลยครับผม โอ้ย หลุดครับ หลุดครับนั่นน่ะโอ้ อู้มาจังไดครับนั่นน่ะเมื่อกี้นี่ ปลานิลใส่บิ๊กเลยครับผม มาแล้วครับนั่นน่ะ มีใส่ครับผม มีใส่ครับนั่นน่ะอือ มาแล้วครับผม มีใส่ครับนั่นน่ะ อือผิดคิวมาได้จั่งใดวะ อือ เออ เก็บเลยครับผม อือปลานิลใหญ่ผิดคิวมาแล้วครับผม เอาขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับนั่นน่ะ อืม มาแล้วครับนั่นน่ะ แต้มที่สองครับผม ใส่สวยๆปลานิล ปลานิลครับนั่นน่ะ ใส่สวยๆแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนาะ ปลานิลครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆคนครับผม มื้อนี้ก็ไปตกปลาพี่น้องมื้อนี้ ก็ ว่างๆเนาะครับเนาะ โดนๆจะว่างเทื่อครับผม ขันทางครับผม สิมีแต้มโชว์บ่เนาะมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดครับผมตกชิงหลิวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ เฮ็ดงานครับผม โดนๆจะได้หยุดเทื่อ ก็สิไปเฮ็ดคลิปลองเบิ่งมื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับผม สิมีแต้มโชว์มีแต้มให้น้าๆได้ รับชมบ่ครับผมมื้อนี้ ไปผู้เดียวครับน้าๆมื้อนี้น้องเก้าบ่ว่างครับผมน้องเก้าติดงานครับผม สิมีแต้มโชว์น้าๆบ่ ขี่รถยนต์ไปคือเก่าครับน้าๆมื้อนี้ ขับรถกระบะไปนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ ไปทาง ตลาดเรือบินครับผม เดี๋ยวไปฮอดไม้จังสิบอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะจังสิถ่ายบรรยากาศอีกเทื่อนึงครับผม ครับผมก็กราบสวัสดีนะนานักตกปลาอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะมาฮอดแล้วครับผม มาครับผมก็ ไอ้ตั้งทุนอีหยังแล้วเรียบร้อยครับผม กับคันที่ใส่มื้อนี้ก็ระยะ สามจุดศูนย์ นาะครับเนาะเหยื่อที่ใส่ก็เหยื่อของอาจารย์เคแมนครับผมของน้าเคแมน กับ เอ่อกุ้งป่นหน้าสาธิตไส้ไก่หมักปลายิ้มครับผมมามื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับผมติดตามชมเบิ่งครับนั่นน่ะ ก็ก่อนอื่นก็ นาๆท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe นะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะเวลาผมลงคลิปครับผม มาครับนาๆบ่เว้าหลายนะครับเนาะ ไปเบิ่งชมกันเลยครับผม ลมขนาดเลยครับนั่นน่ะ เบิ่งทุนลำบากครับผม อืม มาแล้วครับนั่นน่ะ ใส่สวยๆปลานิล ปลานิลครับนั่นน่ะ ครับโอ้มาอีกครับ มาครับนั่นน่ะแต้มสามครับผม ปลานิล ใส่ทอดครับนั่นน่ะ ปลานิลใส่ทอดครับผม ปลาอยู่มันตอด ตอดทุ่น ลอยสูง โอ้ปลานิลหน่อยครับผม เอาละครับนั่นน่ะแต้มสี่ครับผม ใส่ทอดครับนั่นน่ะ ใส่ทอดครับผม ปลานิลหน่อยครับผม ใส่ทอดนะครับนั่นน่ะ เป็นติ้วติ้วติ้วครับผม เก็บ ปลาปลานิลหน่อยเขามากวนโอ้หลุดมือสัครับผม โบมาแล้วครับนั่นน่ะ เปิดกล้องบ่ทันเลยครับผม อู้หลุด หลุดครับนั่นน่ะโอ้ ปลานิลใส่ไงอยู่ครับผมเมื่อกี้นี่ เอาไหมครับนั่นน่ะ เมื่อกี้หลุดครับผมเอาไหมครับนั่นน่ะ ติดตามชมมันครับผมสิมีแต้มบ่มื้อนี้ นั่นปลาตอดหรืออิหยัง เอามาแล้วครับนั่นนะ มาแล้วครับผม อือ ปลานิลใส่บิ๊กเลยครับผม โอ้ย หลุดครับ หลุดครับนั่นน่ะโอ้ อู้มาจังใดครับนั่นน่ะเมื่อกี้นี่ ปลานิลใส่บิ๊กเลยครับผม โอ้เสียดายดิ เอาไหมครับนั่นน่ะเอาไหมครับ มีอาการครับนั่นน่ะ โอ้คือทุนคือตั้งสูง เดินครับผมเดินเดินเดิน มาแล้วครับนั่นน่ะ มีใส่ครับผม มีใส่ครับนั่นน่ะอือ มาแล้วครับผม มีใส่ครับนั่นน่ะ อือผิดคิวมาได้ยังไงวะ อือ เออ บกเอฟเลยครับผม อือปลานิลใหญ่ผิดคิวมาแล้วครับผม เอาขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับท่านนะ โอ้ เหยื่อเหยื่อก็เบิดแล้วครับข้างหน้าก็สิได้กลับแล้วครับผม ลงได้อีกประมาณ สองเทื่อนะครับเนาะ เหยื่อก็สิเบิด สองเทื่อนี้แล้วก็อีกเทื่อหนึ่งนะครับผม เหยื่อ เหยื่อก็สิเบิด ก็สิมีแต้มอีกบ่ครับนะ ครับ เป็นปลาหน่อย มีแต้ม โอ้ ปลาหน่อยกวนนะครับนั่นน่ะ ลงได้อีก ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวไม่สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ เหยื่อก็เบิดพอดีแล้วครับผม เหยื่อก็เบิดพอดีแล้วครับนั่นน่ะ มีแต้มอีกบ่ครับผม สิมีแต้มอีกบ่ ทุ่นลอยสูงแล้ว เงียบว่ะ เหยื่อน่าจะหมดแล้วครับนะนะ อย่าลืมไปขยับนะเหยื่อ หมดแล้ว ก็สิสรุปผลงานแล้วครับผมมื้อนี้ มีอากาศนะครับนะ ก็สิสรุปผลงานครับนะ เหยื่อก็เบิดแล้วครับผม ครับน้าๆก็สิสรุปแต้มแล้วนะครับเนาะก็สิได้กลับบ้านแล้วครับผมก็หมานอยู่ครับผมมื้อนี้ ได้ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งครับผม มาจั่งใดบุไซส์ใหญ่ครับเดี๋ยวครับนะ ได้ ได้ สี่แต้ม ได้สี่แต้มครับ ใส่โลเนี่ยไปตัวหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ใส่ทอดนะครับเนาะ ตัวนี้มาจั่งใดรู้ครับ อุ้ย บิ๊กเลย บิ๊กเลยครับนั่นน่ะ มันนะครับผมมื้อนี้ ตกยากครับ ครับ เอ้ยบักบิ๊ก เทพ เดี๋ยวสิได้กลับบ้านแล้วนะครับเนาะได้ กับอีก ใส่ทอดสามแต้ม ใส่กำลังทอด สามแต้มครับผม เป็นสี่แต้มมื้อนี้ ก็หมานอยู่ครับน้าๆมื้อนี้ก็สิได้กลับแล้วครับผม ก็สิขอขอบคุณ น้าๆพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆนะครับเนาะ ขอขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อครับผม ที่มาคอยมาให้กำลังใจช่องตกปลาช่องน้อยๆนะครับเนาะ ผมนาเตอร์แบกคันเลาะฟิชชิ่งก็ ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กลับบ้านแล้วครับผม มาแล้วครับน้าสวัสดีครับ